สวัสดีครับผมวันนี้ทางร้านพามาชมรีวิวนะครับ Honda CRV นะครับผมตัว Gen 6 นะครับคันนี้ตัวใหม่ล่าสุดปี 2023 นะครับ ลูกค้าได้นำรถมาติดตั้งงานพรมกับทางร้าน เป็นงานพรมแบบ 2 ชั้น VIP 7D ครับ งานหนัง PU แท้ XPE 2 ชั้น สีดำด้ายครีมนะครับ แล้วก็ใยดักฝุ่นที่วางทับบนหนังเป็นสีดำล้วนครับ ปั๊มแผ่นกันสึกที่ตัวใยดักฝุ่นเป็นดำล้วนเหมือนกันนะครับ โดดเด่นด้วยกระดุมทองครับผม ดูหรูหรา สะอาดสะอ้าน ดูแลง่ายทำความสะอาดง่ายมากเลยครับ ลูกค้าท่านใดนะครับผมมองหางานพรมดีๆนะครับ งานหนัง PU แท้ XPE 2 ชั้นนะครับ มาที่ร้านอเจริญออโต้สวิตพรมรถยนต์ครับผมไม่ผิดหวังแน่นอน ลูกค้าเคยถามหลายท่านนะครับว่าทำไมบางที่ขายถูกบางที่ขายแพงนะครับ บางที่ขายถูก เพราะว่าบางที่เป็นหนัง PVC แล้วก็ด้านในเป็นฟองน้ำนะครับ แต่เขาก็อ้างว่าเป็นหนัง PU ด้านในเป็น XPE แต่ที่จริงนะครับผมงานหนัง PU นะครับ กับหนัง PVC เนี่ยมองด้วยตาเปล่าแทบไม่รู้เลยนะครับ แต่ด้านในเนี่ยสำคัญมากๆเลย ด้านในเนี่ย XPE กับฟองน้ำเนี่ยจะแตกต่างกันเห็นได้ชัดนะครับ ถ้าเป็นฟองน้ำจับแล้วจะย้วยนะครับ โดนน้ำแล้วจะอมน้ำครับผมจะเกิดกลิ่นอับกลิ่นเหม็นได้ง่าย แต่ถ้าเป็นหนัง PU XPE 2 ชั้น ตัวนี้จะป้องกันน้ำได้ 100% นะครับ สามารถถอดเอาตัวหนังออกมาซักล้างทำความสะอาดได้ครับ ฝั่งคนนั่งด้านหน้าครับผมงานตัดเข้ารูปสวยตรงรุ่นแบบนี้เลยนะครับ เวลาลูกค้าไปล้างรถตามปั๊มตามคาแคร์ตัวหนังนะครับผมใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆเช็ดได้เลย ตัวใยดักฝุ่นถอดออกมาซักล้างหรือว่าทำความสะอาดไปล้างรถตามปั๊มตามคาแคร์ก็ถอดเฉพาะใยดักฝุ่นด้านบนนะครับ อยากได้งานพรมสวยๆนะครับผมลูกค้าใช้รถรุ่นไหนอยู่ก็สามารถทักเข้ามานะครับ 0859075533 นะครับ